สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์นะคะ ประเด็นที่ยังกดดันกับราคาทองคำนะคะ ก็คงมาจากปัญหาของทางกรีซเองนะคะ ที่มีการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนนะคะ ก็ยังไม่ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือให้กับกรีซนะคะ แต่ว่าก็มีปัจจัยบวกบ้างนะคะ เรื่องปัญหา Fiscal Cliff นะคะ หน้าผาทางการคลังสหรัฐนะคะ ที่ก็คิดว่าน่าจะกินเวลาหลายสัปดาห์ทีเดียวนะคะ ปัญหาเรื่องนี้นะคะ เราก็เข้าสู่เทศกาลดิวาลีของอินเดียนะคะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ก็ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป สามจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะคะ โลหะเงินปิดที่ สามสิบสองจุดสี่ห้า ลดลงไป หก เซนต์นะคะ สำหรับประเด็นเรื่องของกรีซนะคะ ก็ ตลาดกังวลนะคะ ว่ากรีซจะมีการผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่านะคะ เขาเพราะเขามีตั๋วเงินคลังที่จะครบกำหนดไถ่ถอนวันศุกร์นี้ ห้าพัน ล้านยูโรนะคะ กรีซแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ โดยการออกตั๋วเงินคลังอายุ หนึ่ง เดือนแล้วก็ สาม เดือนนะคะ เปิดประมูลขายเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งก็ขายไปได้ สี่พัน ล้านยูโรนะคะ ยังขาดอีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านยูโรนะคะ นั้นกรีซก็จะมีการประมูลพันธบัตรใหม่นะคะ ตั๋วเงินคลังใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ในวันพฤหัสนี้นะคะ ตรงนี้คิดว่านะคะ กรีซไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องการผิดนัดชำระหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ตลาดน่าจะ คลายความกังวลไปนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อวานนี้มีการเปิดประชุมนะคะ สภาคองเกรสเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่มีการ เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ซึ่งประเด็นที่ตอนนี้ตลาดกังวลอยู่ก็คงเรื่อง หน้าผาทางการคลัง Fiscal Cliff นะคะ นั่นก็คงจะเป็นประเด็นหารือนะคะ ระหว่างพรรค Republican แล้วก็ Democrat นะคะ ถามว่าเขาจะคุยกันจบเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ คงยังนะคะ เพราะว่า นโยบายภาษีนะคะ ณ ตอนนี้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ทาง Republican เนี่ยอยากที่จะลดภาษีนะคะ ก็คือยังขอยืดนะคะ การลดภาษีออกไป นะคะ ในสมัยจอร์จบุชนะคะ สำหรับ ประชาชนทุกกลุ่มรายได้นะคะ แต่ว่า ทางเดโมแครตเนี่ยอยากจะขึ้นภาษีคนรวยนะคะประเด็นตรงนี้คงยังต้องคุยกันอีกนานพอสมควรนะคะถามว่าประเด็นตรงนี้ก็คงเป็นปัจจัยสนับสนุนราคาทองคำนะคะ อินเดียเข้าสู่เทศกาลดิวาลีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าเป็นช่วงต้องบอกว่าเป็นช่วงวันหยุด นะคะของหลายประเทศทีเดียวนะคะตลาดการเงินหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะคะอินเดียอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียนะคะปิดทำการเมื่อวานนี้ เพราะว่าเป็นวันหยุดประจำชาติของเขานะคะก็เลยทำให้ตลาดทองคำเมื่อวานนี้เห็นไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะแต่เชื่อว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนกับ ราคาทองคำนะคะอินเดียณตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะค่าเงินรูปีอ่อนค่าลงนะคะราคาทองคำแพงขึ้นความต้องการอาจจะไม่คึกคักมากนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะก็คิดว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นอาจจะมีประเด็นเรื่องของยุโรปเนี่ยมากดดันกับราคาทองคำบ้างนะคะแต่เชื่อว่า เวลาราคาทองคำปรับตัวลงนะคะก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะสำหรับคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขนะคะยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมนะคะต้องบอกว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะคาดว่าน่าจะทรงตัวนะคะ จากที่เดือนกันยายนนี้ขยายตัว หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้อาจจะช่วยราคาทองคำบ้างนะคะมีการเปิดเผยอัตราเงินเฟ้อนะคะดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ เดือนตุลาคมนะคะยังอยู่ระดับที่ค่อนข้างจะต่ำคาดว่าจะเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะจากที่เดือนกันยายนเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราเงินเฟ้อต่ำ คิว อี สาม ทำไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดเผยรายงานผลการประชุมนะคะ ของธนาคารกลางสหรัฐนะคะเปิดเผยมาช่วงค่อนข้างจะดึกทีเดียวนะคะตีหนึ่งนะคะ เอ่อเป็นการเปิดเผยรายงานผลการประชุมครั้งที่แล้วนะคะซึ่งเขาก็คงมีการเปิดเผยถึงมุมมองเศรษฐกิจสหรัฐนะคะแล้วก็แนวนโยบายของทางเฟดนะคะในอนาคตนะคะประเด็นพวกนี้ก็ยังคงอาจจะต้องติดตามอยู่นะคะ ทางด้านเทคนิคต้องบอกว่าราคาทองคำก็ยัง ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบเดิมที่ เรียนไว้นะเพราะราคาทองคำก็ไม่ได้ขยับตัวไปไหนมากมายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่อนตัวลงมาใกล้แนวรับตรง หนึ่งพันเจ็ด ร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ คนที่อยากลงทุนทองแท่งก็เข้าไป ทยอยสะสมได้นะคะ เชื่อว่าราคาทองคำอาจจะดีดตัวกลับในระยะสั้นนะคะ แนวต้านของวันให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะคะ ก็ จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นมาจากแนวรับตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านตรง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ นั้นเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังคงน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ราคาทองคำถ้าเกิดอ่อนตัวลงนะคะ จุดที่แนะนำให้เข้าเปิดสาซื้อนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ เราก็อีกแนวรับหนึ่งนะคะ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะคะ มีจุดคัทลอสถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะ ก็ มีแนวโน้มที่จะคาดว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะ เราก็แนะนำนะคะว่าให้ เข้าไปเปิดหาซื้อ Silver Future ถ้าเกิดราคาโลหะเงินนะคะ ปรับฐานลงมาที่บริเวณแนวรับ สามสิบสอง ดอลลาร์ ถึง สามสิบสอง ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์นะคะ เราก็มีจุด คัทลอสปิดสถานะฝั่งซื้อนะคะ ถ้าเกิดราคาโลหะเงินปรับตัวลงต่ำกว่า สามสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ